Let's go.
ทุกคนตอนนี้กลับมาแล้วนะคะจากที่เดินมาเหนื่อยมาก แล้วเราก็แวะซื้อมาม่ากระป๋องนะคะ มาม่ากระป๋องช่วยเยียวยาเรา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาเปิดคลิปกันในรถนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่สนามบินนะคะ เพราะว่าเราจะไปเที่ยวบาร์เซโลนากันนั่นเองนะคะ ซึ่งแนนเป็นพนักงานของลุฟทันซ่าใช่ไหมแนนก็เคยบอกไว้ในหลายหลายๆคลิปแล้ว การบินของแนนในครั้งนี้ก็คือเราบิน standby ณตอนนี้เรายังไม่มีที่นั่งนะคะ แล้วก็ flight บินอะ เมื่อวานตอนเช้าเช็คอยู่ flight บินมีที่นั่งติดลบ แต่ตอนนี้ flight บินมีที่นั่ง 4 ที่นั่ง แนนก็เลยไปสเปนครั้งนี้ก็เลยไม่สามารถที่จะเอากระเป๋าใบใหญ่ไปได้นะคะ เพราะว่าเราต้องเอาแบบ carry on นะคะ กระเป๋าที่เอาขึ้นเครื่องไป เพราะว่าถ้าเราเครื่องของลุฟทันซ่า flight นี้มันเต็มนะคะ เราก็จะต้องรีบวิ่งจาก Terminal 2ที่ลุฟทันซ่าออกเครื่องเนี่ย ไปที่ Terminal 1แล้วก็จะไปบินกับสายการบินของประเทศสเปนนะคะ Wie heißt der Flug an der Fluggesellschaft, was wir noch gebucht haben?
Vueling.
Ja เราก็จะบินกับ Vueling นะคะ ซึ่ง Vueling เนี่ยเขาจะอยู่ที่ Terminal 1เราก็เลยไม่อยากที่จะโหลดกระเป๋า เพราะว่าถ้าสมมติว่าเครื่องมันเต็มเดี๋ยวการ offload กระเป๋าของเราเนี่ยก็จะนานจะช้านะคะ เพราะว่าเรามีเวลาที่จะวิ่งไปที่ Terminal 1เนี่ย แค่10-20 นาทีอะเอาให้ทันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันลุ้นแล้วก็ขอภาวนาให้เราได้บินกับลุฟทันซ่านะคะ ก็ ถ้าได้บินก็คือบิน 9 โมงไปถึงที่นู่น 11 โมงนะคะ ก็เป็นการไปเที่ยวบาร์เซโลนาครั้งที่ 2 ของปีนี้แล้วแหละ เพราะว่าเราชอบไปเที่ยวที่บาร์เซโลนามากๆ ปีหนึ่งก็จะไปอยู่ 3 ครั้ง 4 ครั้งเลยนะคะ เพราะว่าการเดินทางมันไม่ได้ไกล แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่สเปนนะมันจะค่อนข้างถูกกว่าประเทศอื่นในยุโรป แต่ใดๆก็คือณตอนนี้ที่จองตั๋วห้องตั๋วโรงแรมเออไม่ใช่ตั๋วเครื่องบินตั๋วโรงแรมสิ เออจองที่พักนะคะ ราคาค่อนข้างจะสูงขึ้นนะคะ โรงแรมของเราก็ไม่ได้ว้าวซ่าไม่ได้ปังอะไรมากมายนะคะ แต่ถ้าเราจองแบบ ก่อนไป2 วัน 3 วันเนี่ยก็จะแพงนะคะ ก็เดี๋ยวไปกันเลยทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็เข้าผ่านที่ security check มาแล้วนะคะ ตอนนี้เดินไปที่ gate ที่มิวนิกเนี่ยสนามบินมันไม่ค่อยซับซ้อนเหมือนที่แฟรงก์เฟิร์ต แฟรงก์เฟิร์ตแบบวิ่งกันเดินกันเหนื่อยโคตรคักนะคะ แต่ที่มิวนิกมันก็จะมี 2 โซนก็คือ ที่ประตู G แล้วก็ประตู K ประตู K เนี่ยก็ต้องนั่งรถไฟฟ้าเพื่อไปที่ terminal ที่ตรงกันข้ามอะนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คืออาคารที่ตรงกันข้ามไม่ใช่ terminal G มันอยู่ใน terminal 2เหมือนกัน แล้วก็อีกอันนึงคือ terminal 1นะคะทุกคน แล้วซุปduty free เปิดหมดแล้วหลังจากที่หลับใหลแล้วก็ นะโควิด พักตอนนี้การเปิดการท่องเที่ยวก็เริ่มกว้างขึ้น ทุกคนเราถึงที่บาร์เซโลนากันแล้วนะคะ โอ้โห สนามบินพ่อคุณแม่คุณ busy มากโควิดไม่มีแล้วนะจ๊ะ คนแบบท่องเที่ยวกันแล้วอ่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะขึ้น เราจะออกไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ นั่งรถบัสไปในเมืองกันค่ารถบัสเนี่ย5ยูโร50เอง ดีเลิศประเสริฐศรีค่ะ ไปกันเลย คนตอนนี้เราออกมาจากสนามบินแล้วนะคะ แล้วเราก็หาป้ายแบบนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปลงป้ายตรงโน้นเนี่ย linke Seite เด้อ ซ้ายมือนะคะ แล้วก็จะมีรถบัส Nein
Hier runter.
Links hier. Ich kann mich erinnern hier. แหมไม่เถียง เราบอกแล้วป้ายนี้นะคะ ตามลงมาเลย แล้วเราก็ จะขึ้นรถบัสค่ะ เราสามารถซื้อตั๋วบนรถบัสได้เลยนะคะเดี๋ยวตามกันมาค่ะ ลงมาข้างล่างเราก็จะเจอนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีตู้ขายแต่จริงเราไม่ต้อง worry นะ เรามาซื้อ บนรถบัสได้เลยนี่นะคะ เดี๋ยวพอรถบัสเต็มก็จะมีคันใหม่มา เพราะรถบัสเนี่ยเขาจะมาทุกๆ5นาที7นาทีเลยทุกคน เออไม่ต้องแบบไม่ต้องรีบไม่ต้องวิ่งอะไรอย่างนี้นะ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ แน่นอนค่ะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง 15 นาทีนะคะ เราก็ ยังแบบไม่สามารถเช็คอินได้เช็คอิน official ก็คือ3โมงนะคะ แต่เขาบอกว่าถ้า2โมงคิดว่าห้องเสร็จแล้วแหละ เรามานอนที่โรงแรมในเครือของคาตาโลเนียนะคะ ก็คือราคาแบบไม่แพง เป็นทริปที่มนุษย์เงินเดือนมาเที่ยวนะคะ ราคาที่พักจองก่อนเดินทาง 5 วัน เอ้ยไม่ 8 วัน ราคาอุ้ยผู้ชายเธอ <laughs> ขนมหวาน ประมาณ 570 ยูโรนะคะ ถ้าจองแบบก่อนแบบปุบปับเนี่ย โรงแรมที่บาร์เซโลนาราคาจะขึ้นสูงมาก เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครมาเที่ยวอย่าจองแบบ 2 วัน 3 วันล่วงหน้านะ เพราะว่าราคามันแอบแพงขึ้น สมัยก่อนนะที่นายมาเที่ยวนะราคาแบบ110 120 150 ไม่เกินอ่ะ แต่ตอนนี้ก็แพงขึ้นอย่างที่บอก 3 คืน 570 ยูโรนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะออกไปรับประทานอาหารกันไปค่ะ ไปกินปาเอล่ากันข้าวผัดสเปนนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือนะคะ ซึ่งตอนนี้ดิฉันหิวข้าวมากทุกคน แล้วเราก็มาที่ตรงนี้นะเป็นแบบเป็นเหมือนศูนย์ช้อปปิ้งอะ เป็นศูนย์การค้าเออ แล้วร้านเนี้ยก็คือตั้งแต่มาบาร์เซโลนาจะมากินปาเอร้านนี้ทุกครั้ง แต่ตอนที่ช่วงโควิดร้านปิดไปนะคะแต่สำหรับเราปาเอร้านนี้คือปังสุด ดีมากเลิศเลอประเสริฐศรีนะคะ ไปค่ะ เข้าไปสั่งปาเอกันหิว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  นี่นะคะปาเอที่เราหลงรัก เราก็จะมีไก่มีอาร์ติโชกด้วยนะคะ ดีงามกับผู้ชายคนนี้ กับวิวแบบนี้นะคะ ร้านแบบธรรมดามากแต่เราบอกเลยว่ามันอร่อยปังปุริเย่มากนะคะ ทุกคน กับน้ำส้มของเรา ลุยเลยกินค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ที่สระว่ายน้ำนะคะ ของโรงแรมพูดเบาๆนะ พูดดังก็เกรงใจ ก็เมื่อกี้หลังจากที่ ไปกินปาเอมาใช่ไหมปาเอล่าคืออร่อยมาก แล้วก็แบบ เหนื่อยง่วง เพราะว่าเมื่อเช้าบินออกมาตั้งแต่8โมง บินออกมา9โมงเช้าใช่ไหมตื่นตี 5:30ก็เลยแบบง่วงนอนอะไรเงี้ย อยากก็เลย กลับมาจากกินข้าวแล้วก็นอนกลางวันนะคะ จากบ่าย 2จนถึง4โมงครึ่งนอนไป2ชั่วโมงครึ่ง สบายไปอีก ก็ยังไม่ได้เล่านะคะว่าจริงๆแล้วเมื่อวานวันเมื่อเช้าอะก็บินมากับ flight ของลุฟทันซ่านะ ก็คือ จากตารางที่เช็คก่อนเดินทางอีกทีหนึ่งอะก่อนที่เครื่องจะออกมา2ชั่วโมงเนี่ยก็นั่งดูอีกว่ามันมีที่นั่งเหลือกี่ที่นั่งแต่ว่ามันมีที่นั่ง3ที่นั่งใช่ไหมแต่พอบนบอร์ดจริงๆแล้วทั้งหมดมีที่นั่งเหลืออยู่5ที่นั่งเราก็ได้มาด้วยก็เลยไม่ต้องบินสายการบินอื่นนะคะ ก็นี่แหละค่ะการเดินทางของพนักงานใช้ตั๋ว ID ก็จะเป็นประมาณนี้รอลุ้นกันหน้า gate ก็มีเกิดขึ้นแบบได้บ่อยๆนะคะ แล้วก็บินในชั้น Eco นะคะไม่ได้ซื้อตั๋ว Business แล้วอาหารก็คือซื้อแซนด์วิชกินบนเครื่องก็โอเคนะก็ได้อยู่ ซื้อแซนด์วิชคนละชิ้นกับสามีนะคะ แล้วก็ซื้อน้ำโค้กก็ราคา 12.50 ยูโรนะคะแซนด์วิชคืออร่อยนะคะ ถ้าใครบินกับลุฟทันซ่าในชั้น Eco เหมือนที่แนนบินอย่างเงี้ยแล้วอยากทานอาหารอยากทานแซนด์วิชก็คือได้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้คนมันเยอะ ถ้าคนไม่เยอะเดี๋ยวแนนจะทำ บริเวณสระให้ดู แต่ว่าถ้าคนเยอะก็คือจะเลือกที่จะไม่ทำนะคะ ก็จะชิลริมสระหลังนั้นก็จะไปเดินเล่นแล้วก็ไปกินอาหารมื้อเย็นกันค่ะ ทุกคนตอนนี้เรา อยู่ที่ บาร์เซโลนากัน <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรเขิน ก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังไปทานอาหารเย็นนะคะ ร้านนี้เราเคยมาทานบ่อยเวลาเรามาที่นี่นะคะ ก็เดี๋ยวบรรยากาศมันก็จะดีก็เดี๋ยวจะไปทานอาหารกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบกิจกรรมก็คือเดี๋ยวหลังจากกินอาหารเสร็จสามีก็ไปนั่งดูซิกงซิกาฟังเพลงอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะถ่ายคลิปมาแบบกรุบกริบเท่านั้นแหละเพราะว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เพราะว่าเรามา3คืน4วันเลยนะคะ ทุกคน ไปหามื้อเย็นกินกัน ถนนที่สเปนก็จะประมาณนี้นะคะ ที่บาร์เซโลนาถ่ายรูปมาตอนนี้เราเดิน อีกนิดนึงจะถึงร้านอาหารแล้วนะคะ เมื่อกี้ผ่านร้านทาปาสร้านหนึ่งมา ดูบรรยากาศดีมากเลยอะ สเปนคนเยอะมากนะคะบาร์เซโลนาเนี่ยนักท่องเที่ยวแบบเยอะมากที่สนามบินที่ถ่ายเพื่อนๆดูตอนต้นคลิปอะคือแบบ เริ่มมาแล้วนักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วนะจ๊ะ เอ้ยยังไงถึงแล้วนะคะ
Nee, normal kommt von der anderen Seite immer, du hast verwechselt.
Also ja. ประชาชนเยอะมากทุกคน ครึกครื้นโอ้โห ความสเปน รถ บอกเลย รถ ทุกคนสตาร์ทของเรามาแล้วนะ อันนี้เขาเรียกว่า croquette นะคะ แล้วอันนี้ก็คือไก่ fillet น่ากินมาก โอเคค่ะ รับประทานได้ค่ะ แล้วก็ sangria นะคะ sangria เป็นเครื่องดื่มประมาณว่า ถ้าเราอยู่อิตาลีเนี่ย เราก็สั่ง Aperol Spritz ใช่ไหม แต่อยู่สเปนก็ต้อง sangria ค่ะ Let's start เลย สวัสดีเพื่อนๆวันที่2จากบาร์เซโลนานะคะ วันนี้ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ9โมงเช้านะคะ ตื่นมาแล้วแบบสดชื่นดีนะคะ วันนี้เสียงแหบเพราะว่าเสียงแหบตลอดแหละในช่วงซัมเมอร์เนี้ยเพราะว่าแพ้อากาศรุนแรงนะคะ วันนี้เราจะไปตอนนี้นะคะ เราจะไปทำ brunch กันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไป ทะเล ไปนอนชายหาดกันนะคะ กิจกรรมในช่วงกลางวันไม่น่าจะเยอะหรอกวันนี้เพราะว่าเป็นวันตามใจคุณผู้ชายเขา นางก็อยากไปแบบไปนอนอาบแดดริมทะเล อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะเอาร่มของเราไปแล้วก็ไปนอนเป็นเพื่อนนางนะคะ ก็นี่แหละค่ะความถึกความอดทนของ สายฝอเมียฝรั่งนะคะ สามีทำกิจกรรมในบางอย่างที่เราไม่ได้ชอบ เราก็ไปทำด้วยในบางครั้ง แต่เราก็แบบไม่ได้ทำด้วยทุกครั้งนะคะ แต่การมาทะเลเนี่ยมาสเปนเนี่ยเราก็อยากแบบนางก็อยากแบบมานอนที่ริมทะเล อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ2 ชั่วโมงพอนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็นะ ก็อาจจะไม่ได้แบบมีคลิปอะไรเยอะแยะหรอกในวันที่2นะคะ แต่ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำอะไรจะถ่ายอะไรให้เพื่อนๆ กันได้บ้างนะคะ เพราะว่า ไม่ได้เป็น plan ของเราเองไง ก็ไม่ได้แบบว่าต้องการจะมาถ่ายรูปเยอะด้วยแหละเพราะว่าสเปนเนี่ยมาปีละ 2-3 ครั้งเลยนะ การถ่ายรูปก็เลยอาจจะมีแบบน้อยลงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ใดๆก็อยากจะทำคลิปเก็บไว้แหละเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วก็ทำ vlog สเปนนะทำ 2-3 vlog ด้วยซ้ำไปนะคะ ก็เผื่อเพื่อนอยากกลับไปดูนะคะ เพราะว่าใน vlog อันนั้นมีการรีวิวที่พัก แล้วก็แต่งเนื้อแต่งตัวถ่ายรูปสวยๆหน่อยนึง รอบนี้ก็แบบไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเยอะเพราะว่าเราอ้วนขึ้นเดี๋ยวอีก2 อาทิตย์จะไปอังกฤษเนี่ยจะต้องรีบลดความอ้วนนะคะทุกคน เพราะว่าอังกฤษเนี่ยไม่ได้ไปมานานมาก ต้องได้ถ่ายรูปอ่ะอย่าพานอกเรื่อง ก็เดี๋ยวตอนนี้ไปกิน brunch กันก่อนค่ะทุกคน นี่นะคะร้านนี้เราชอบมามากเลย แล้วเราก็จะมากิน brunch กันที่ร้านนี้ทุกคนถึงแล้วที่นั่งว่างพอดีเลย ทุกคนตอนนี้หลังจากที่เราไปรับประทานอาหารเช้ามาแล้วนะคะ ก็ไปเดินเล่นแต่สามีก็บอกว่าไม่ต้องทำ vlog ได้ไหมแบบอยากเดินเล่นแบบแค่เราอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มาเจอร้านนี้หลังจากเดินเล่นเสร็จร้านนี้ก็เท่มากเลยอ่ะเดี๋ยวก็จะถ่ายรูปนะคะ แล้วก็จิบอะไรแบบกรุบกริบบรรยากาศที่สเปนอ่ะร้านแบบนี้เป็นเหมือนแบบ ร้านดั้งเดิมแล้วมันน่านั่งดื่มมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลย thank you guys ก็เลยเดี๋ยวนั่งดื่มแล้วก็ไปทะเลไปตากแดดกันยังดำไม่พอนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนหลังจากที่ไปดื่มไปเดินเล่นมาไป breakfast ไป brunch นู่นนี่นั่นมานะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ทะเลกันนะคะ ซึ่ง เขียวแน่ๆค่ะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศทะเลสเปนกันนะคะ ว่าบรรยากาศมันจะเป็นอะไรยังไงนะคะ ไปออฟฟิศเราสวยไหมเราใช้ผ้าผูกของ Hermes มาผูกอะ สวยมากเลยอะเมื่อกี้สามีชมว่าสวยสวยนะคะ ไปกันเลยไป นี่นะคะบรรยากาศท่าเรือที่บาร์เซโลนาซึ่งก็จะมีตรงนี้เป็นที่จอดเรือยอชต์นะคะ แล้วเราก็จะเดินไปสุดตรงถนนอันนี้นะคะ ก็จะเป็น ริมทะเลแล้วแหละแล้วก็อาบแดดกันจ้าทุกคนบรรยากาศดีมากนะคะ นี่วันจันทร์นะ คือนักท่องเที่ยวจะเยอะอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศดีเนาะป๊าป๊า
เยอะ
รู้เรื่องไหมนะ ทุกคนตอนนี้เราถึงที่ริมทะเลกันแล้วนะคะ อารมณ์นึกถึงที่ไมอามี่เลย วิดีโอ Foto später เหมือนไมอามี่เลยทุกคนตายแล้วฉันคิดถึงประเทศสหรัฐอเมริกามากทำไมต้องทำเสียงดัดจริตวะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะ บรรยากาศที่สเปน อันนั้นเป็นโรงแรม W Hotel นะคะ บรรยากาศดีมาก ร้อนได้ใจ เขียวแน่ๆค่ะ ทุกคนพ่อแม่พี่น้องประชาชน นี่นะคะเราก็ได้ที่แล้ว ซึ่งเราก็ซื้อสลัดมากินนะคะ จะไม่อ้วนกลับไปนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเบียร์นะคะ แล้วก็น้ำค่ะ2 ชั่วโมงเราต้องสู้เพื่อสามีนะคะ เซ็กซี่ไปอีก แล้วนี่จ้ะเราเอาร่มมาจ้ะ <laughs> ตายเขียวแน่ฉัน โอเคค่ะ เดี๋ยวจะนอนกลางวันตรงนี้นะคะ แล้วหาอะไรแล้วก็กินสลัดนี่แหละค่ะทุกคน สภาพของดิฉันตอนนี้นะคะ แล้วดูสภาพสามี ตายตายร่มสองอันนะคะ ไม่เขียววันนี้จะเขียววันไหน โถพ่อคุณจะต้องมานั่งเฝ้าเหรอเนี่ย ตายแล้ว เพื่อนๆคะตอนนี้กลับมาจากที่ทะเลกันแล้วนะคะ ก็ดูหน้าแบบโทรมไปเลยนะจ๊ะ ก็ตอนนี้ก็คงแบบไม่ถ่ายคลิปต่อแล้วนะคะ เพราะว่าจะทิ้งมือถือไว้ที่โรงแรมนะ เมื่อกี้ตอนที่กลับจากริมทะเลอะ เหมือนมีความรู้สึกมีกลุ่มหนึ่งเดินตามเราอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆนั้นก็ไม่ได้ถืออะไรนะ แต่ว่าคุณสามีอะ สะพายเป้ แล้วก็เราถือมือถือไว้ในมือ แล้วก็กระเป๋าแบบกระเป๋าสตางค์อะเนี่ยก็คือแบบมันถือในมืออะไรอย่างงี้ไง เราก็เลยแบบค่อนข้างเสียวจังเลย แต่เรารู้ว่าเขาแบบเดินตามเรามาสักพักหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็จริงๆแล้วก็ เป็นที่มีชื่อเสียงนะว่ามันมีแบบแก๊งอะไรพวกนี้เยอะช่วงนี้ในยุโรป แล้วยิ่งสเปนหรือบาร์เซโลนานี่ก็ขึ้นชื่อนะคะทำให้ไม่มีอารมณ์ที่จะแต่งตัวหรือว่าถือกระเป๋าออกไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อากาศไม่ค่อยดี แต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะชิลอะไรอย่างงี้ไง แล้วก็วันที่3ก่อนกลับเนี่ยก็น่าจะถ่ายอะไรได้บ้างนะคะ ก็ทำเป็น vlog ใน3คืน4วันที่บาร์เซโลนานะคะ อย่างที่บอกนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง นั่นอาจจะไม่ได้พาไปแหล่งท่องเที่ยวที่เขาไปกัน เพราะว่าด้วยความที่ว่าแนนมาบาร์เซโลนาเนี่ยน่าจะเป็นรอบที่ 20 แล้วนะคะ และแนนเคยทำ vlog ไปแล้วของเมื่อปีที่แล้ว ยังไงก็ฝากเพื่อนไปรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยากแบบชมรายละเอียดอะไรให้มากกว่านี้นะคะ แต่ก็รายละเอียดในคลิปนี้ก็เหมือนกับแบบไปเที่ยวด้วยกันมาเป็นเพื่อนแนนไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าลอนดอนที่จะถึงเนี่ยในอีก2อาทิตย์น่าจะได้ทำคลิปเยอะเลยแหละ เพราะว่าเราไม่ได้เที่ยวมา 4 ปีนะ รู้สึกว่าไม่ได้ไปลอนดอน Wann war wir letztes Mal in London gewesen?
Oh, das ist schon lange her.
Das war vor 5 Jahren vielleicht.
5 Jahre auf jeden Fall.
เมื่อ 5 ปีก่อนนะ ที่ไปลอนดอนมาอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นมากก็เตรียมชุดสวยแล้วแหละ แต่ว่าสามีบอกไม่ต้องรีบเตรียมชุดเพราะเรายังไม่รู้อากาศของคุณลอนดอนเขาว่าคุณเขาจะอากาศแบบไหนนะคะลอนดอนเนี่ยขึ้นชื่อเลยเดี๋ยวลมเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวนั้นขอตัวไปรับประทานอาหารนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ Oops สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 3 ที่บาร์เซโลนานะคะ ตอนนี้ก็เรากำลังจะออกไปรับประทานอาหารมื้อเที่ยงนะ เพราะว่ากำลังจะเที่ยงแล้ว วันนี้เราแอบตื่นสาย เพราะว่าอากาศมันไม่ค่อยจะดีนะคะ ดูดิ ไม่มีแดดเนาะปะปาเนาะ Heute keine Sonne
Nee, hat man aber nicht.
มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 23 องศานะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าวันนี้คิดว่าจะเดินแล้วก็ไปถ่ายรูปบ้างนะคะ ก็แต่งตัวแบบมีกิมมิคเป็นกระโปรงกระโปรงนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปทานอาหารร้านนี้ก่อนที่ไปมาเมื่อวานอาหารเช้าแหละ แต่วันนี้จะไปกินมื้อเที่ยงนะคะ อาหารแบบอร่อยมากร้านนี้เดี๋ยวเราไปกันแล้วก็จะถ่ายรูปอาหารให้ดูแบบกรุบกริบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไป เพราะว่าเรามากัน3วัน เออ3คืน4วันเนาะไปกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณรัมบรานะคะ เมื่อวานเนี่ยคนเยอะมาก ก็จะถ่ายตั้งแต่ตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวคนจะเยอะ เพราะว่านันใช้มือถือที่แบบถืออยู่ในมือไง คือมันไม่ค่อยจะปลอดภัยนะคะ เราควรจะเก็บมือถือเราของมีค่าอะไรเงี้ยไว้ในกระเป๋าแล้วก็ cross body นะคะ กระเป๋าที่ใช้ก็คือดีมากนะคะ เป็นกุชชี่ที่เพิ่งซื้อมาใหม่ที่เพิ่ง unboxing ให้เพื่อนๆดูแหละ เดี๋ยวก็จะมีรูปใน Instagram นะคะ ก็คือการใช้งานคือดีมาก นี่นะคะเป็นบริเวณรัมบรา ซึ่งถ้าถามว่าจะกินอาหารตรงนี้นะว่ามันไม่แนะนำนะ มันดูไม่ค่อยจะน่ากินเท่าไหร่อ่ะ เราไปกินที่ร้านที่เราแบบ <laughs> ที่พวก local ไปกินด้วยไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวนะคะ พรุ่งนี้เราจะพาไปกินที่ตลาด แต่ก็ให้เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวใกล้จะถึงร้านอาหารของเราแล้วนะจ๊ะทุกคน อันแรกมาแล้วนะคะ ถ้ามาสเปนเนี่ยต้องกินแบบ chicken นะคะ แฮมอันนี้ก็คือเลิศ แล้วร้านนี้นะคะ เราก็มากินเป็นวันที่2แล้วนะคะ คือดีอันนี้เป็น croquette นะคะ เป็นเหมือนเนื้อเข้ามาผสมอะไรสักอย่างนึงไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงแต่อร่อยมากนะคะ แล้วก็คาปูนะคะ Thank you. Listen นี่นะคะ หน้าตาของเขาคือแบบดีมาก คืออร่อยที่สุดแล้วอะร้านเนี้ย croquette เวลามากินอาหารที่บาร์เซโลนากรอบดีอร่อยนะคะ ทุกคนนี่ให้ดูอีกทีนึงอ่ะกิน ต่อไปเราก็กินไข่ดาวกับแฮม แล้วก็เป็นเฟรนช์ฟรายนะ อันนี้คืออยากกินมากมีปลาตัวน้อยนะคะ กินเลยบาบาโลด นี่นะคะ อีกครั้งหนึ่งร้านชื่อบาลูโบนะคะ ก็เช็คบิลกันไป 41 ยูโร 20 เซนต์นะคะ ก็โอเคนะ อิ่มเยอะอยู่ กินไป 4 อย่างนะคะ เครื่องดื่มด้วย ขอบคุณสปอนเซอร์ ทุกคนหลังจากที่รับประทานอาหารมื้อเที่ยงเสร็จกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่เกาดีนะคะ เป็นสวน park อะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆนางเคยไปมาแล้วเมื่อตอนที่ช่วงที่นางเคยมาบาร์เซโลนาใหม่ๆอะไรเงี้ย แต่วันนี้ก็คืออากาศมันแบบไม่ค่อยดี เราก็แบบอยากเดินแล้วก็ ไปแบบสไตล์ที่แบบว่าไปกันบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปกันค่ะเดิน 5 กิโลเลยแหละ นี่นะคะเราถึงที่ park แห่งนี้แล้วนะคะ ซึ่งเป็นประติมากรรมของเกาดีนะคะ ซึ่งเราต้องซื้อตั๋วด้านหน้าตอนนี้เราสามีซื้อตั๋วอยู่นะคะ ซึ่งก็จะเป็น park ใหญ่ด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปค่ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ด้านในนะคะ ก็คืออากาศไม่ค่อยดีเลยไม่มีแดด เดี๋ยวเราก็ต้องอยู่ได้ไม่นานแน่เลยก่อนฝนจะมานะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลงไปที่มุมนั้นนะคะ เพื่อที่จะได้เก็บรูปอันนี้คือเป็นโบสถ์ใช่ ไหม
Was nie fertig wird, die Kirchen.
Also โบสถ์ที่ไม่เคยจะเสร็จเลยนะคะ Wie heißt das nochmal?
Familie Sagrada.
ซากาดา Familie Sagrada อาจจะออกสำเนียงผิด <laughs> นะคะ ก็ค่าเข้าเมื่อกี้ 10 ยูโรต่อคนนะคะ ก็เดี๋ยวเราลงไป ถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวด้านในตรงนั้นนะคะ มันก็จะมีแบบอุโมงค์เข้าไปแล้วก็มุมถ่ายรูปสวยด้วยนะ ไปเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันก่อนนะคะ นี่นะคะ เป็นมุมถ่ายรูปที่เขานิยมกันนะคะอย่ายืนเป็นขึ้นไปนั่งนะจ๊ะแม่คุณ security ก็จะมาบอกว่าขอบตรงเนี้ยเนี่ย ขอบตรงเนี้ยนะคะ ห้ามนั่งนะ ก็แน่นอนอยู่แล้วตกไปก็ไตรได้นะจ๊ะ
This was Hallelujah by Leonard Cohen.
Ja. Weg.
ทุกคนตอนนี้กลับมาแล้วนะคะหลังจากที่ไปเดินมาเหนื่อยมาก แล้วเราก็แวะซื้อมาม่ากระป๋องนะคะ มาม่ากระป๋องจะช่วยเยียวยาเราในการมาท่องเที่ยวในต่างแดนนะคะ ทุกคน ไปกินมาม่าแล้วก็ขอนอนกลางวันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปทานมื้อเย็นแหละเพราะว่านี่มันก็5 โมงเย็นแล้วนะคะ วันนี้ก็นี่แหละเดินแล้วก็ไปพักมา แล้วก็นอนยาวๆไปนะคะ มันก็ต้องมีบ้างในการที่มาท่องเที่ยวเนาะ ทุกคนวันนี้วันที่ 4 ที่บาร์เซโลนานะคะ แล้วงานเลี้ยงก็มีวันเลิกลาค่ะ วันนี้เราจะกลับไปที่มิวนิกแล้วนะคะ แต่เรามีเวลาอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมง ซึ่ง <laughs> อยากจะบอกว่าดิฉันใส่ชุดเดิมที่วันมาวันแรกเพราะว่าอากาศมันไม่ดีนะคะ เดิมทีแล้วอะถ้าวันนี้อากาศดีอะเราอะจะกลับ ไปมิวนิก flight สุดท้ายก็คือ flight แบบเกือบเกือบ1 ทุ่มอะค่ะ แต่อากาศมันไม่ดีไง แล้วพรุ่งนี้มันเป็นวันหยุดที่มิวนิกเราก็เอองั้นกลับเร็วดีกว่า เราจะได้แวะไปซื้ออาหารที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่น่าจะมีของกิน ก็ใดๆนะคะ เดี๋ยวนั้น ก่อนที่จะปิดคลิปไปเดี๋ยวแนนจะพาเพื่อนไปที่ตลาด เพราะว่าเราจะไปกินอาหารเช้ากันที่นี่นะคะ พอหลังจากนั้นก็จะเดินเล่นนะคะ ก็ไม่น่าจะต้องมีอะไรให้ถ่ายแหละแค่นั้นอาจจะแวะถ่ายรูปเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ได้ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ กลับกันค่ะ นั่นแหละค่ะ แต่เดี๋ยวเราไปเที่ยวตลาดกันก่อนนะคะ ทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงตลาดกันแล้วนะคะ ซึ่งก็จะมีของกินเยอะแยะเลย แต่ไม่มีทุเรียนขาย นี่นะคะแฮมตรงนี้ก็คือแบบ อร่อยนะคะ ดีมาก เดี๋ยวเราจะซื้อกลับไปด้วยนะคะ แล้วดูความปังความผลไม้ทุกคน มันเลิศบอกเลย โอ้ดูเชอรี่นะคะ โอ้ มีมะม่วงด้วยอ่ะ ตายละ น้ำผลไม้นะคะ แล้วก็มีร้านอาหารเป็นบาร์แบบนี้อร่อยนะคะ แต่ราคาไม่ได้ย่อมเยานะแบบนี้เดี๋ยวเราจะแบบซื้อแบบ to go กินกันนะคะ เพราะว่าเราอยากไปชิมแบบ to go บ้างนะคะ แบบไม่นั่งอะไรเงี้ยโอ้เดี๋ยวกินที่เฮสความสเปนเขาจะมีชื่อเสียงในเรื่องของแฮมนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูของกินกันนะคะ ซึ่งเราอยากจะ โอ้โห เธอ หอยนางรม ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ดูดิ ตัวใหญ่ใหญ่ ใหญ่เหลือเกินนะคะ นี่นะคะ ถ้าจะกินแบบ เป็น to go ก็มีนะ แบบก็น่ากินนะ แล้วก็หอยนางรมอีก หรือว่าแฮมนะคะ นี่นะคะ สรุปแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งกินที่ร้านข้างหน้านะ เพราะว่ามันดูแบบ ดูได้บรรยากาศการกินอาหารเช้าที่ตลาดดี อันนี้เป็นขนมหวานนะคะ ทุกคน อ๋อ อันนี้มันอารมณ์กะหรี่ปั๊บอ่ะ ดีไปอีกแบบ เว้ย เอ็นดู มีตาอยู่ด้วย โอ้ ชิปส์น่ากินมาก เหมือนที่เกาหลีเลยทุกคน อันนี้ก็เป็นอารมณ์แบบพายกะหรี่ปั๊บ เก๋ๆกันไปนะคะ เอ้ยน่ากินคนตกลงเราก็มาทานร้านนี้นะคะ ซึ่งเป็นบาร์ซึ่งเราก็ทานแคมนะคะ Yeah, thank you. นี่นะคะ เราชอบเวลามาบรรยากาศมันก็จะดี แต่อยากจะบอกว่าการมานั่งแบบที่บาร์แบบในตลาดแบบเนี้ย มันไม่ได้ถูกนะ ราคามันสูงพอๆกับที่รีสอร์ทเลย เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับ คือต้องมากินไงแกอะไรอย่างเงี้ย จานต่อไปเป็นเห็ดนะคะ กับหน่อไม้ฝรั่ง น่ากินมาก นี่นะคะ หลังจากที่อยากกิน spare rib มาหลายวัน วันนี้ก็ได้กินแล้วค่ะทุกคน น่ากินอีกแล้ว โอเคค่ะ กิน นี่นะคะ ก่อนกลับก็ขอแวะซาร่าหน่อยนึงซาร่าที่สเปนเนี่ย ราคาเขาจะถูกกว่าที่อื่นๆนะคะ ก็ถ้าอย่างถัวเฉลี่ยที่เยอรมันก็ชิ้นหนึ่งตกละ 5 ยูโรนะคะ ที่จะถูกกว่ากันอะไรเงี้ย เราชอบสีแบบเนี้ยนะคะ เพราะว่าอันนี้ 35 ยูโรนะคะ เนี่ยชอบมากเลย มันมีความเป็นผู้ดีอะสีแบบสีเดียวอะไรเงี้ย เนี่ยกระโปรงเงี้ย คือของแบรนด์ก็มีนะ อันเนี้ยเหมือนของ Hermes เลยอะ แต่ว่าเราไม่มีเวลาเยอะ เราก็เลยคิดว่าเราเนี่ยจะกลับไปซื้อที่เยอรมันนะคะ แพงกว่ากัน 5 ยูโรไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าคือต่อแถวห้องรองกันนาน ต่อแถวจ่ายเงินก็นานนะคะ แต่นอนสวยจังเลยชุดเนี่ย นะ outfit ของเราวันนี้นะคะ สวยไหมอุ้ยไป Hermes มาด้วย ไปซื้อของมาเล็กๆน้อยๆนะคะเออเนี่ยเสื้อลินินแบบนี้สวยนะคะ ก็ไปละ เพราะว่าไม่มีเวลาที่จะลองนะคะ แต่ว่าสวยเยอะแยะเลย เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปสนามบินแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้ไป Hermes มานิดนึงก็เลยแบบ คือเดินเล่นไงแล้วก็ผ่านไปก็เลยแวะนะคะ เออชุดสวยๆเยอะเลย ไปค่ะ ออกกันไปเลยพวกเรา ทุกคนปิดจ็อบกันไปแบบสวยๆนะคะ บาร์เซโลนามากี่ครั้ง ปังทุกครั้งดีทุกครั้งนะคะ เป็นเมืองที่แนะนำให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะ บินจากมิวนิกไปที่บาร์เซโลนาเนี่ยชั่วโมงนิดๆเองก็คือไม่ได้ไกลนะคะ ก็สนุกสนานมากๆในทริปนี้นะคะ บินกลับกับลุฟทันซ่านะคะ วันนี้ก็ได้ใช้สิทธิ์บิน Business Class ก็มีอาหารให้รับประทานแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกด subscribe ให้แนนด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้แนนไปก่อนขอบคุณมากๆ และสวัสดีค่ะ